ปลดล็อกตัวเอง เพียงยืนถือเงินเหรียญอธิษฐานหน้าโบสถ์ช่วยแก้กรรมหนี้สินจะหมดเร็วขึ้น ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ วันนี้ทางเราขอแนะนำวิธีแก้กรรมหนี้สิน หามาได้เท่าไหร่ก็ไม่พอใช้ มาให้ทุกท่านได้ลองนำไปปฏิบัติกันดูนะครับ การไม่มีหนี้เลยนั้น เป็นลาภอันประเสริฐ ใครที่เป็นหนี้โดยไม่จำเป็น และมีปัญหาความเดือดร้อนจากการเป็นหนี้ รู้สึกว่าทำอะไรก็ติดขัดไปหมด จะได้เงินมาก็ต้องมีคนตัดหน้า ทำอะไรก็มีแต่คนเข้ามาขวาง ซึ่งนั่นก็เป็นผลจากกรรมเก่า โดยเราอาจจะเคยโกหก หรือเอาเปรียบใครมา มันเป็นวิบากกรรมเก่า หามาได้ก็มีเรื่องต้องจ่าย ทำอะไรติดขัดไม่ราบรื่น พบกับอุปสรรคต่างๆนานา ทำอะไรก็ไม่ขึ้น หยิบจับอะไรก็เป็นเสียหาย ลำบากมาที ไรผู้คนช่วยเหลือ มองไปทางไหนก็มืดมน ดังนั้นวันนี้ทางเราจึงมีวิธีแก้กรรม มาให้ทุกท่านได้ลองทำกันดูนะ โดยมีรายละเอียดขั้นตอนดังนี้ ให้ท่านทำบุญระลึกถึงดวงจิตดวงเดิม ที่เคยเป็นหนี้สินในอดีต จงหลุดพ้น เพราะเราเกิดใหม่แล้ว หากใครเป็นหนี้หลักล้าน ให้แลกเหรียญหนึ่งบาท ห้าบาท สิบบาท แล้วมาอธิษฐานที่หน้าโบสถ์ ย้ำนะครับว่า ทำบ่อยๆได้ยิ่งดี และต้องทำที่โบสถ์ที่มีพระประธาน แล้วขอบารมีพระท่านก่อนนะ จากนั้นก็ให้เราอธิษฐานว่า หากลูกมีกรรมเคยโกง และยักยอกทรัพย์ของผู้ใดก็แล้วแต่ ที่ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี หรือจากการประกอบอาชีพ อาชีพอะไรก็ว่าไป จะตั้งใจ หรือไม่ตั้งใจก็ดี ขอให้เอ่ยชื่อพระประธานที่โบสถ์ ขอให้หลวงพ่อในวัด และพระแม่ธรณี จงเป็นทิพยานว่า ลูกมาขออโหสิกรรม จากนั้นก็ให้นำเหรียญนั้น หรือปัจจัยนั้น ใส่ไปในตู้ หรือบาตรพระจนหมด โดยเหรียญนี้เป็นสื่อแทนเราเพื่ออโหสิกรรมนะครับ จากนั้นให้เราทำการอธิษฐานเก็บทรัพย์ให้อยู่ โดยให้เดินเข้าไปอธิษฐานในโบสถ์ว่า ขออานิสงส์ในการทำบุญในครั้งนี้ จับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ทำให้มีเงินเหลือกินเหลือใช้ เกื้อกูลช่วยเหลือคนอื่นได้ และมีโอกาสสร้างบุญกุศลต่อไป ตั้งแต่วันนี้จนกว่าจะเข้าพระนิพพาน สาธุ และเมื่อเรากลับมาถึงบ้านแนะนำให้สวดบทอธิษฐานขออโหสิกรรมก่อนนอนโดยให้ว่าไปพร้อมๆกันดังนี้กายกัมมังวาจีกัมมังมโนกัมมังสันจิตจากัมมังอสันจิตจากัมมังขามันตุเม อโหสิกัมมังภาวันตุเม กรรมใดๆไม่ว่าจะเป็นกายกรรมวาจีกรรมมโนกรรมที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็ดีในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงโปรดยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลยแม้แต่กรรมใดที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตามข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้นยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้าเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัวตลอดจนวงศาคณาญาติผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ไกลความเจ็บไข้อย่าได้มีขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัยเสนียดจันไร และอุปัทวันตรายทั้งหลายจงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใด ที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จเทินสาธุ แบ่งปันบุญกุศลนี้ให้แก่คนที่ท่านรักชีวิตท่านจะดีขึ้นทันตา แต่อย่างไรก็ตามนะเราควรรู้จักการวางแผนการเงินให้ดีรู้จักความต้องการของตัวเองตั้งสติทุกครั้งที่จ่ายเงินนะครับหากว่าใครไม่อยากเป็นหนี้ในอนาคตถึงแม้ว่าจะหาเงินมาได้มากมายก็ตามควรใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นเท่านั้นส่วนที่เหลือท่านควรจะเก็บออมเอาไว้เพื่อลงทุนหรือไม่ก็เก็บไว้ใช้ในยามที่ท่านจำเป็นในอนาคตนะครับพึงระลึกไว้ว่าที่เราหาทรัพย์มานั้นก็เพื่อใช้จ่ายให้เป็นประโยชน์แก่ตัวเองและผู้อื่นถ้าไม่ใช้ทรัพย์สมบัติให้เกิดคุณประโยชน์แล้วทรัพย์สมบัตินั้นก็ปราศจากคุณค่าหาประโยชน์มิได้เลย และอยากจะฝากอีกเรื่องคือเรื่องของการยืมเงินแล้วไม่คืนกรรมมันจะส่งผลทั้งในชาตินี้และชาติหน้าเลยนะครับโดยผลกรรมในชาตินี้จะทำให้สูญเสียทรัพย์สินผู้ยืมเงินอาจถูกปล้นทรัพย์ถูกโกงหรือประสบอุบัติเหตุจนให้สูญเสียทรัพย์สินนั้นไป และมักจะประสบปัญหาการเงิน โดยผู้ที่ยืมเงินแล้วไม่คืนนั้น อาจหาเงินได้ยาก หรือมีหนี้สินล้นพ้นตัว มีปัญหาสุขภาพ เจ็บป่วยเรื้อรัง หรือประสบอุบัติเหตุจนพิการได้ และยังทำให้มีปัญหาชีวิต อย่างเช่นครอบครัวแตกแยก ชีวิตคู่ไม่ราบรื่น หรือประสบปัญหาทางด้านหน้าที่การงานได้ ส่วนผลกรรมในชาติหน้านั้น จะทำให้เกิดเป็นคนยากจน โดยอาจเกิดในครอบครัวที่ยากจน ลำบากในการหาเลี้ยงชีพ เกิดเป็นคนพิการ ไม่สามารถทำงานหาเลี้ยงชีพได้ เกิดเป็นคนขี้โกง หลอกลวงผู้อื่น และเกิดมาเป็นคนชั่วร้าย กระทำการแต่เรื่องผิดศีลธรรม เป็นการสร้างวิบากกรรมไม่จบไม่สิ้น หากว่าใครยังพอมีบุญ ก็จะรู้วิธีแก้ดังนี้ หากว่าท่านเป็นคนหนึ่งที่เคยยืมเงินคนอื่นแล้วไม่คืน ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะครับ ขอให้ท่านไปขอขมาเจ้ากรรมนายเวร สามารถทำได้ด้วยการสวดมนต์ แผ่เมตตา หรือทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรนะ วิธีที่สอง คือการชดใช้หนี้สิน ในกรณีที่ยังสามารถชดใช้หนี้สินได้ ก็ควรรีบชดใช้โดยเร็วที่สุดนะ และวิธีที่สาม คือการทำดี ละเว้นความชั่ว ท่านต้องพยายามทำความดี ละเว้นความชั่ว เพื่อสร้างบุญกุศลมาชดเชยกรรมที่ได้ทำเอาไว้นะครับ และข้อควรระวังก็คือ การยืมเงินคนอื่นแล้วไม่คืนนั้น เป็นการกระทำที่ผิดศีลธรรม และผิดกฎหมาย ควรหลีกเลี่ยงการกระทำเช่นนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ต้องเผชิญกับผลกรรมที่ตามมา ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะครับ สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ผู้บังเกิดจิตศรัทธา จากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ